ไงเราจะผลักดันอ่ะอันนี้เป็นหน่วย ท่อมันแตกระหว่างทางนะครับน้ำมันรู้จักมา
กอ.รมน.จังหวัดตราด ลงพื้นที่ติดตามปัญหาในพื้นที่ตำบลเป้าหมายเพื่อให้ได้รับการแก้ไขจากภาครัฐณพื้นที่ตำบลตะกาง นาวาเอกชยุต ฉัตรอิสรกุล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดฝ่ายทหาร มอบหมายให้ นาวาเอกวรพจน์โพธิพระ หัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าวกอ.รมน.จังหวัดตราด พร้อมด้วยกำลังพลฝ่ายทหาร ลงพื้นที่ติดตามปัญหาในพื้นที่ตำบลเป้าหมาย โดยมี นายอภิเดชบุญล้อม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะกาง พร้อมด้วยปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล สารวัตรกำนันตำบลตะกาง นำลงพื้นที่ไปดูปัญหาที่ต้องการให้ได้รับการแก้ไข โดยนำเรื่องที่ได้รับส่งไปยังสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ กอ.รมน.ส่วนกลาง ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของกอ.รมน.จังหวัดตราด นายอภิเดชบุญล้อม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะกางกล่าวว่า ปัญหาในพื้นที่ตำบลตะกาง มีเรื่องท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินที่ทำเสร็จแล้วไม่สามารถจ่ายน้ำมาเติมลงอ่างเก็บน้ำทับตะพงได้ เนื่องจากในพื้นที่ตำบลตะกาง มีเกษตรกรใช้น้ำในภาคการเกษตรเป็นจำนวนมาก ปัญหาช้างป่าลงมากัดกินพืชสวนของเกษตรกรชาวสวนทุเรียน และมีช้างป่ามาวนเวียนในพื้นที่ชาวบ้านไม่กล้าออกมากรีดยางในเวลากลางคืน ปัญหาที่ดินของเกษตรกรไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ ทำให้มีปัญหาการขอใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ ปัญหาประตูกั้นคลองน้ำเค็ม ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ประตูชำรุด น้ำรั่วซึมเป็นจำนวนมาก ระดับน้ำสูงเกินขอบประตูกั้นน้ำเค็ม ทำให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำตอนล่างได้รับความเดือดร้อนต้นปาล์มยืนต้นตาย เกษตรกรสวนทุเรียนได้รับความเดือดร้อนและผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้รับผลกระทบเป็นต้นครับ
ทางกรมนนะครับแล้วก็ทางเทศบาลผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ได้รวมกันลงสำรวจนะครับพื้นที่นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของแหล่งน้ำสืบเนื่องจากว่าวันนี้นะครับทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็ได้มีข้อสั่งการนะครับให้ทุกพื้นที่เนี่ยครับเตรียมความพร้อมในเรื่องของการรับสถานการณ์ภัยแล้งนะครับจากผลกระทบนะครับจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับเราก็ได้ลงพื้นที่ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับที่พบเห็นจริงๆก็คือในส่วนของปัญหาเรื่องของน้ำจืดนะครับซึ่งอ่างเก็บน้ำสะคอกับอ่างเก็บน้ำทัตพงเราเนี่ยอยู่ภายใต้โครงการ ส่งน้ำนะครับจากเขื่อนตะบานหินแต่วันนี้เนี่ยนะครับ ในระบบการส่งน้ำเนี่ยคือท่อของโครงการของชลประทานเนี่ยยังมีความชำรุดนะครับยังไม่สามารถส่งมาเติมเต็มนะเติมน้ำให้กับทางพื้นที่ด้านบนซึ่งเป็นพื้นที่หลักของเราเนี่ยนะครับได้นะครับ ส่วนที่2นะครับที่เราลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับที่ดินที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับอำเภอเมืองของเราเนี่ยได้รับโครงการเดินสำรวจนะครับเพื่อออกโฉนดนะครับเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดเนี่ย ได้เพียงแค่6ตำบลนะครับซึ่งตำบลตะกางของเราในปีนี้นะครับเราไม่ได้รับในเรื่องของโครงการนี้นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับก็อยากจะฝากหน่วยงานนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ระหว่างน้ำเค็มกับพื้นที่น้ำจืดนะครับที่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรสวนปาล์มน้ำมันพืชหลังนาอะไรต่างๆแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับประตูนะครับ ปิดน้ำเค็มหรือประตูกั้นน้ำเค็มภายใต้ถนนคันดินกับน้ำเค็มเนี่ยมีชำรุดนะครับซึ่งประตูน้ำเนี่ยชำรุดหลายจุดนะครับตั้งแต่ประตูใหญ่ประตูเล็กประตูขนาดกลางต่างๆเนี่ยทำให้น้ำเค็มนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราคาดว่าปริมาณน้ำเค็มที่มันสูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปยังพื้นที่ทางการเกษตรทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปาล์มน้ำมันเนี่ยนะครับ ตายไปหลายหลายต้นแล้วหลายสวนแล้วนะครับก็ ผลกระทบตรงนี้นะครับก็อยากจะฝากนะครับถึงหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องของชลประทานเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักเนี่ยนะครับให้มาช่วยนะครับดำเนินการแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับเพราะว่าโครงสร้างที่ทางชลประทานออกแบบไว้เนี่ยนะครับมันเกินศักยภาพที่ทางโดยเฉพาะทางท้องถิ่นเนี่ยนะครับที่จะรับได้นะครับเรื่องของการใช้งบประมาณก็ดีการออกแบบโครงสร้างต่างๆที่จะต้องมาปรับปรุงตรงนี้นะครับก็ฝากนะครับเพราะไม่นั้นเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องของภัยแล้งปัญหาเรื่องน้ำเค็มปัญหาต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับตามที่เรามองว่าเอลนิโยเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นผลกระทบในวงกว้างนะครับแล้วก็มีความหลากหลายนะครับที่ จะทำให้พี่น้องประชาชนของตำบลตะกางของเราเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนครับ